สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ I CARE U PHONE TV ครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำตัวโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ เป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ ที่ทำให้สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ในโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ก็สำหรับตัวโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ทราบนะครับ มันคือโปรแกรมที่จำลองแอปพลิเคชันนะครับ จะจำลองตัว Android โอ เอส เนี่ยมาไว้บนคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้เราสามารถใช้งานแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวเล่นเกมที่อยู่บน Android ได้นะครับ ก็ที่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักก็อาจจะเป็นตัว BlueStacks ซึ่งตัว BlueStacks เนี่ย ผมทดลองเล่นมาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันยังกระตุกเวลาที่เล่นเกมที่แบบใช้กราฟิกสูงๆบางเกมอะฮะ ก็ก็เลยมาใช้ตัว Droid โฟร์ เอ็กซ์ แทน ซึ่งตัว Droid โฟร์ เอ็กซ์ นี่ก็ใช้งานได้ดีครับ ถือว่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่ว่าที่ผมเคยใช้งานมาตัว Genymotion จะโอเคกว่า เพราะอาจมันอาจจะต้องปรับแต่งมากกว่านะฮะ แต่อันนี้มันไม่ต้องปรับแต่งอะไร แต่ว่าตัวโปรแกรม Droid โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยมัน ลำบากนิดนึงสำหรับคนไทยเราก็คือมันพิมพ์ภาษาไทยไม่ได้ มันพิมพ์ภาษาอังกฤษได้แหละเป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าพิมพ์ภาษาไทยมันพิมพ์ยากพิมพ์ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้ถ้าพิมพ์ไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนแป้นเปลี่ยนภาษาปุ๊บมันจะค้างเลยทันทีนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยก็ปกติผมใช้วิธีใช้ Notepad นะ คือพิมพ์บน Notepad แล้วก็ Copy มาวาง Copy มาวางใน Droid โฟร์ เอ็กซ์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถใช้ แอปมาช่วยนะครับ ในการที่ทำให้เกิดคีย์บอร์ดจำลองขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อนนะฮะ อย่างสมมุติว่าเกิดผมกดเข้าไป พวกเนี้ยมันจะพิมพ์ได้นะครับ พิมพ์ได้ใช้ ภาษา อังกฤษเนี่ยมันพิมพ์ได้สบายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาษาไทยมันจะแฮงก์ทันที คราวนี้เราต้องใช้แอปช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโหลดตัวแอปมานะครับ นั่นคือตัวแอปที่ชื่อว่า คีย์บอร์ดแม่นๆนะครับ มันอาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเข้ามาที่แบบ Google Play แล้วมันจะกระตุกนะฮะ โอเคฮะ เราพิมพ์ไปเลยครับ แม่นๆครับ แม่นๆนั่นเองนะฮะ ก็กด ดาวน์โหลดนะครับ นี่ฮะ ตัวคีย์บอร์ดแม่นๆครับ ให้เรากดติดตั้ง หลังจากที่เราติดตั้งตัวแอปคีย์บอร์ดแม่นๆแล้วนะครับ ก็เปิดใช้งานมันครับ โอเค มันก็จะขึ้นมานะครับ ว่าให้เรากดติ๊กถูกหน้าข้อความคีย์บอร์ดแม่นๆ เสร็จแล้วก็ กด back โอเค ให้เรามาเลือกครับ อ่า ติ๊กถูกเพื่อเปิดใช้งานนะฮะ วิธี <coughs> โอเค แต่หลังจากการเราที่เราติ๊กถูกแล้วเนี่ย มันก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ไปตั้งค่าบางอย่างก่อนนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยว ให้ดูก่อนว่าตัวตั้งค่ามันอยู่ไหนครับ ตัว เอส วาย เอส folder แล้วก็การตั้งค่าครับ มาเลื่อนมาที่ภาษาและการป้อนข้อมูล หลังจากนั้นให้เราเลือกมาที่ตรงค่าเริ่มต้นครับ ตรงนี้เราติ๊กไว้แล้ว แต่ว่าค่าเริ่มต้นเรายังเป็นตัวนี้อยู่เห็นไหมฮะ ให้เราปิดตัวฮาร์ดแวร์แป้นพิมพ์บนเครื่องซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาติ๊กที่คีย์บอร์ดแม่นๆ แต่ว่าบางทีมันก็จะไม่ให้ไม่ให้เราใช้งานเห็นไหมฮะ ให้เรามากด ที่ตัวแอป โทษนะครับ กลับไปก่อนหน้าแรก กดที่ตัวแอปนะครับ โอเค มันเข้ามาในหน้านี้นะฮะ back กลับไปนิดนึง บางทีมันจะได้แบบกดแล้วก็ได้เลยนะครับ แต่ถ้าถ้ามันไม่ได้นะฮะบางคือบางคนเนี่ยมีปัญหาอย่างเงี้ย อ่าก็ให้กดกดนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้ฮะ อ่าเกิดใช้งานคีย์บอร์ดแม่นๆนะครับ แล้วกดต่อไป เลือกเนี่ยฮะ เลือกคีย์บอร์ดแม่นๆอ่ะคราวนี้มันก็จะใช้งานได้แล้ว ก็โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้คือการปรับแต่งค่าในคีย์บอร์ดแม่นๆแล้วนะครับเราไม่ได้สนใจอะไรตรงนี้ก็กลับไป อ่าจะเห็นว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคีย์บอร์ดแม่นๆแล้วอ่าบางคนเนี่ยทำแล้วเอ้ยทำไมไม่เปลี่ยนสักทีก็ลองทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็มีปัญหาว่าเอ๊ะทำไมไม่ไม่เปลี่ยนมันยังเป็น Droid โฟร์ เอ็กซ์ ไอ เอ็ม อยู่ แต่ตอนนี้มันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราลองมาดูผลลัพธ์ครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่ะเห็นไหมฮะ มันจะมีคีย์บอร์ดเพิ่มขึ้นมาละ จากที่ตอนแรกไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีเลย สามารถกดได้ครับ ในเกมในอะไรก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ใน Google Play Store อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นมาเหมือนกัน เนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นมาเป็นปกติ โอเคครับ ก็สำหรับ ใครที่ดูแล้วก็ชอบนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกด ไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆชอบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดยังไงนะครับ เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ที่ i c a r e u phone dot com นะครับ หรือว่าในช่อง I CARE U PHONE TV ถ้าจากกรุณาก็ช่วยกดติดตามนะครับ ให้กับตัว Channel ของผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโออื่นๆออกมาให้ท่านได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ